เห็นคลิปนี้ไหม คืออะไรนี่ เต็มถนนนี่ฮะบอกคอมเมนต์ไม่มีที่ดูดูให้ชัดๆหน่อย ฮะอยากคอมเมนต์มาดื้ออีก เห็นไหมเห็นเห็นอะไรนี่ เต็มถนนเนี่ยความยาวเท่าไหร่นี่ ฮะ หาแต่เรื่องดื้อ โอ้ เห็นไหมนี่กี่เมตร ยาวถนนเลย เห็นคลองพิชาไหม ฮัลโหลพี่น้องไทย พี่เห็นคลิปนี้ไหม คืออะไร
โอ้โหนี่ก็เป็นการออกมาโชว์ก้ามดากของหนุ่ม กัมพูเดียนะทุกคนเนาะที่เพิ่น มาอวด อาวุธยุทโธปกรณ์ของเพิ่นเนาะ ศักยภาพทางด้านการทหาร ประมาณว่าอย่ามายุ่งกับเขมร เขมรมีครบมีทุกอย่างเห็นไหม ก็ถือว่า เป็นการพยายาม ออกมาเบ่งเนาะ ออกมาตะเบงกล้ามดากให้ทุกคนได้เห็นว่า กัมพูชา มีดี เหมือนกับ จะออกมาแบบว่า อวดข่มคนประมาณเนาะ ก็น่าสิ สื่อสารมายัง อ่าคนไทยแหละเพราะว่าเห็นไหม เฮลโลคนไทยประมาณนั้นสื่อสารแบบนั้นแหละทุกคนเนาะ ก่อนอื่นก็ กราบทักทายสวัสดีสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ เป็นการเรียกหานะบ่าวแจ๊บคิดว่าเป็นการเรียกหาครวญหา สิ่งที่ไม่ควรเรียกหา เขมรอาจจะไม่เคยหรือเปล่า ไม่เคยมีใครมาทิ้งระเบิดใส่ประเทศสามล้านกว่าตันเหมือนลาว ไม่เคยอ่า เป็นตกเป็นอาณานิคมแบบ ทั้งฝรั่งเศสทั้งอเมริกา เขมรอาจจะไม่เคยนะ แล้วก็ร่องรอยของ สงครามเนี่ยกัมพูชาอาจจะไม่เคยถึงจะเรียกหาแบบนี้เนาะ อาจไม่เคยเจอหรือเปล่า ถ้าเจออย่างคนลาวเนี่ยนะ อย่างพ่อแม่ยายบ่าวแจ๊บที่เล่าให้ฟังเนี่ย มันคือความตะกำลำบากที่สุดในชีวิตของพวกเขาเลย ไปหลบ ต้องทำหลุม หลบภัย สามวัน อาทิตย์หนึ่งไม่ได้ขึ้นมาจากหลุม กินอดๆอยากๆเนาะ ไปหาอาหารก็ไม่ได้ทำ กับข้าวกินก็ไม่ได้ ต้องเอาข้าวเหนียวเนี่ยที่ตากแห้งไว้เนี่ยมาเคี้ยวกิน ประทังชีวิตให้รอด จริงๆอ่ะข้างเรือนข้างบ้านของบ่าวแจ๊บเนี่ย ก็ยังมีอยู่ร่องรอยของหลุมหลบภัยที่ ยายตาและก็ทวดสร้างไว้ เนาะ ซึ่งมันเป็นความเจ็บปวดความขมขื่นใจนะความทุกข์ทรมานซึ่งไม่ควรที่จะเรียกหาสิ่งเหล่านี้เลย เนาะ อันนี้สิ่งบ่าวแจ๊บพูดนี่คือ ไม่ไม่อยากจะให้มี เรื่องของสงครามไม่อะไรก็แล้วแต่ที่เราบอกวอนหาตลอดเวลาอย่างเงี้ยเนาะ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขาจะหมดความอดทนเนาะ ถ้าจะอวดจะโชว์ก็เป็นการโชว์ศักยภาพแบบ ไม่ต้องเป็นการท้าทายเนาะโชว์ให้ดูให้เห็นถึง ให้เห็นเป็นคุณค่าเป็นความสามารถเนาะอย่างเช่นที่ประเทศไทยโชว์เครื่องบินรบเครื่องบินขับไล่ แล้วก็เปิดให้คนทั่วไปเข้าไปชมเข้าไปดูได้เห็น ศักยภาพและก็ความสามารถของนักบิน และก็ความสวยงามของเครื่องบินเนาะ แล้วก็เรื่องศักยภาพเรื่องการการทหารเนี่ยก็ทุกประเทศก็ต้องมีไว้อยู่แล้วเนาะประเทศที่ใหญ่กว่าก็ย่อมมีความแข็งแกร่งมีความเหนือกว่า ประเทศที่มีฐานะกว่าก็แน่นอน การทหารก็เข้มแข็งกว่า สิ่งเหล่านั้น น่าชื่นชมมากกว่าเนาะการโชว์ให้คนได้เห็น ให้ได้เห็นถึง พัฒนาการหรือว่าสิ่งที่กองทัพมี แต่มันนี่เป็นการอวดเพื่อจะไปข่มใครหรือไปอวดเพื่อที่จะท้าทายใครหรือเรียกร้องหาความท้าทายจากใครอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่สิ่งที่หนุ่มกัมพูชาคนนี้ ทำนี่ตรงกันข้ามเลยเนาะ เป็นการ เรียกหาอวดและแบบท้าทายเอาขึ้นมาโชว์ ลงโซเชียลแล้วก็ท้าทายนี่อะไรเนี่ยอะไรเห็นไหม ประมาณอย่าดื้อแบบเนี้ยอย่ามาดื้ออย่าหาเรื่องดื้อ คือเขามีอ่ะประมาณเขามีทุกอย่าง ไอ้ทุกประเทศเขาก็มีแหละเนาะประเทศเขาที่ใหญ่กว่าเขายิ่งมีเยอะกว่ามีมากกว่าแล้วก็ทันสมัยกว่า ก้าวหน้ากว่าเนาะ แต่อย่าเรียกหา สงครามบอกตรง เมื่อไหร่ที่เจอนั่นน่ะจะรู้ถึงความทุกข์เนาะ รู้ซึ้งถึงความทุกข์เลยแหละ ขณะบ่าวแจ๊บเนี่ยอายุสี่สิบ เนาะบวกบวกบอกตรง บ่าวแจ๊บก็อยู่ในแบบประเทศของบ่าวแจ๊บสงบเลยนะ คือสงครามไม่มีแต่มันยังมีเขาเรียกอะไร ปะปลายของเศษสงครามเรียกว่างี้อย่างอีกกลุ่มคนที่เขายังไม่ยอมเขายังไม่ได้ไอยอมรับเนี่ยเขาก็ยังมีการทำนู่นทำนี่เมื่อก่อนเมื่อตอนที่บ่าวแจ๊บ อายุประมาณสักแปดเก้าขวบ เรายังได้ยินอยู่ยังมีโอกาสวิ่งหลบอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้มีการสู้รบกันโดยตรง นั่นก็อกสั่นขวัญผวาก็สิ่งที่เราเจอมาเนี่ยเราก็กลัวเราก็วิตกกันมากๆนะ แล้วถ้าย้อนไปตอนที่พ่อบ่าวแจ๊บยังเป็นเด็กอยู่พ่อเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็ตอนยายเนี่ย ความทุกข์ทรมานนี่หอบข้าวหอบของออกจากหมู่บ้านนี้ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเพราะว่ารู้ทหารจะมาแล้ว หอบเสื้อผ้าแล้วก็ไหนจะเป็นห่วงบ้านเรือนไหนจะเป็นห่วงอ่าสัตว์เลี้ยงอีกเนาะ หอบลูกหอบเต้าข้าวปลาก็เอาไปได้นิดๆหน่อยๆเนาะ ก็ต้องหนีเอาชีวิตรอด ไปถึงก็ไปหลบภัยในหลุมนู่นหลุมนี้เนาะ บางทีหมู่บ้านนี้ใหญ่กว่าหลุมใหญ่กว่าก็ไป อัดแน่นกันอยู่ตรงนั้น เจ็บไข้ได้ป่วยไปหาหมอก็ไม่ได้ คือมันทุกข์ยิ่งกว่าทุกข์ซะอีก คือที่เรายากจนกันทุกวันนะที่ที่ลาวเนี่ย บ่าวแจ๊บยายบอกว่านี่คือความสบายแล้ว ยายบ่าวแจ๊บพูดอย่างนี้นี่คือความสบายแล้วลูก เมื่อยุคที่ยายเนี่ย ยุคที่ตาเนี่ย มันมันเหมือนกับ ที่เขาใช้คำว่า นรกทั้งเป็นน่ะแบบนั้นเลย มีนาก็ไม่ได้ทำนา มีไร่ก็ไม่ได้ทำไร่ บางทีสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ ก็โดนเศษสะเก็ดระบงระเบิดไป ก็ สูญเปล่าไป หลายสิ่งหลายอย่างเนาะพืชผลทางด้านการเกษตรที่เก็บเกี่ยวไว้อ่า ในไร่ในสวนเพื่อจะไว้มาประกอบอาหารมาทำกินนี่ ก็ไม่ได้เก็บไม่ได้เกี่ยวบางครั้งก็ ก็อดอดอยากใช้ชีวิตแบบทุกข์ทรมานที่สุดยายเล่าให้ฟังเนาะ คือ บางครั้งเนี่ยสิ่งเหล่านี้ อาจจะไม่ได้เกิดจาก ประชาชนคนทั่วไปหรอก แต่ว่าวิบากกรรมนั้นมันเกิดกับคนทั่วไปแล้วก็คนที่เรียกหาร้องหาแบบหนุ่มกัมพูชาคนนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าวันหนึ่งอ่ะเขาจะได้เจออย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าคนที่จะเจออ่ะเป็น ชาวบ้านตาดำๆที่เขาไม่เคยเรียกหาก็ได้ เพราะฉะนั้น อย่าได้เรียกหาเลยไอ้เรื่องที่มันแบบนี้เนี่ยอย่าได้เอามาโชว์มาอวดแล้วเพื่อข่มใครเลยเนาะ ทำอะไรก็ได้ที่มันดีต่อกันดีต่อใจ พูดอะไรก็ได้ แล้วก็มองอะไรก็ได้ที่มันดีต่อเราแล้ว เอามาพูดบ้าง อย่าพยายามที่จะ มองหาอะไรก็ได้ที่เราจะข่มเขาได้แล้วก็ พูดให้คนอื่นเสียใจได้แล้วก็เอามาพูดเอามาข่มเอาขึ้นมาโชว์อย่างเงี้ย เนาะ อย่างน้อยๆนึกถึงคนที่อยู่ในประเทศไทยเนาะ เราจะ มั่นใจได้เลยว่า คนกัมพูชาอยู่ในประเทศไทยไม่น้อย อาจจะเป็นล้านคนด้วยซ้ำ นึกถึงคนเหล่านี้เนาะ ที่เขามาพึ่งบุญบารมีคนไทย โอเคอาจจะแค่ขึ้นมาต้องการแค่อวดไหมอยากให้รู้ว่าเอ้ยมีนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่ถ้าเกิดบอกว่า แต่คำพูดและการแสดงออกเนาะ อารมณ์นี่มันมันบ่งบอกถึงเจตนาที่มันไม่งามเลยนะเจตนาที่พยายามข่มคนอื่นพยายามขู่อะ เนาะ แต่ถ้ามองในศักยภาพอะ ต่อให้เอาอะไรมามันก็ไม่เทียบเพราะว่าคงจะเห็นแล้วนะว่าเมื่อวันที่อะ วันที่เท่าไหร่นะ ช่วงฉลองครบรอบแปดสิบแปดปีกองทัพอากาศไทยเนี่ย ที่ผ่านมาไม่นานมาเนี้ย บ่าวแจ๊บเคยไปดูเนี่ย มีทั้ง เอฟ สามสิบห้า เอ เนาะ มีทั้ง ของจีนอ่ะเขาเรียกอะไรนะ August First อะไรสักอย่างนะบ่าวแจ๊บก็จำไม่ได้แล้วก็ของอินเดีย แล้วก็กิฟเพนที่ สุดยอด เครื่องบินรบที่สามารถนำลงจอด ขึ้นลงบนท้องถนนหลวงในถนนชนบทเนาะ ขีดความสามารถสูงน่ะมีขนาดนั้นเลยนะ แต่ว่า นั่นน่ะมันไม่เป็นการอวดนะไม่ไม่ได้ไปเรียกใครมาดูว่าเห็นไหมประเทศไทยมีต้องการเปล่าอย่างนี้ จะเจอกันไหมไม่นะแต่เป็นการเตรียมพร้อมเป็นการเตรียมความพร้อมเป็นการฝึก แล้วก็ที่ดอนเมืองที่ผมจะไปนี่ก็เป็นการบินโชว์ ศักยภาพเนาะ ของ อ่า นักบินเป็นของเครื่องบินอะไรต่างๆเนาะแล้วก็ความสวยงาม สิ่งที่ นักบินสามารถทำได้เครื่องบินทำได้ แล้วก็ให้ให้คนทั่วไปได้ดูคนทั้งโลกได้ดูอ่ะ นักข่าวอะไรต่างๆมากมายมาดูมาถ่ายคลิปมาทำทำคอนเทนต์เนาะ มาชม ซึ่งคนไม่มีโอกาสเลยอย่างหมอแจ๊บเนี่ย ถ้าอยู่ที่บ้านไม่มีโอกาสได้ดูเลยนะ บอกตรงได้ดูก็ผ่านสื่อนี่แหละอันนี้ดูด้วยตาเลย อันนี้คนไทยให้ดูกองทัพอากาศไทยเปิดให้ดูซึ่งจริงๆแล้ว ทั่วไปแล้วเป็นความลับหรือว่าอาจจะเป็น เรื่อง ส่วนกองทัพอากาศนะบุคคลทั่วไปไม่มีโอกาสได้ดูแน่แต่ความใจดีเนาะความน่ารักของคนไทยเนี่ย ให้ทุกคนได้ดูได้ชมได้เห็น เนาะ โดย ไม่เก็บค่าใช้จ่ายจากคนดูคนชมซึ่งงานเนี้ย มีค่าใช้จ่ายสูงมากนะในการแสดงโชว์เนี่ย สูงมากๆเลย แต่คนไทยให้ดูฟรี ชมฟรี เนาะ แบบนี้น่าชื่นชม ไม่ไปอวดใครไม่ไปเรียกใครมาเพื่อข่มขู่ไม่ใช่ ก็ลองคิดดูถ้าเกิดข่มเนี่ย ถ้าจะข่มอ่ะ มิตรประเทศสี่ชาติเนี่ยมหาอำนาจทางด้านการทหารทางด้านเศรษฐกิจนะ อยากข่มได้ไหมคือแค่ของไทยนี่ก็ข่มใครได้หมดแล้วในภูมิภาคอ่ะ ถ้าจะเอาข่มเนาะพูดถึงเรื่องข่มนะเรื่องแบบขิงคนอื่นเนี่ย ไม่ต้องเอามิตรประเทศของไทยหรอกไทยมีมิตรประเทศแบบทั่วโลกอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องมองมุมนี้เนาะมองมุมนี้แล้วจะรู้ว่า สิ่งที่ เรามีมันกระจิบริบมาก มันจิ๊บจ้อย กับสิ่งเทียบกับสิ่งที่เขามีต้องคิดแค่นั้นแหละเนาะ แต่เขาไม่เอามาอวด การอวดการท้าทายนี่มันสร้างความ รู้สึกในสมองในใจไม่ รู้สึกไม่ดีกับคนฟังแล้วเพราะฉะนั้นอย่าเอามาพูดเลยอย่าเอามา อวดอย่ามาโชว์อย่ามาข่มเลยเนาะ มันมันสร้างความรู้สึกไม่ดีต่อกันซะเปล่าๆแล้วทำไมไม่เราไม่เป็น เป็นมิตรที่ดีเนาะทำอะไรก็ได้ให้ให้คนไทยรักเราจะได้ประโยชน์มากกว่าด้วยเพราะว่า ประเทศไทยต่างหากที่ ทุกคนอยากมาหาประโยชน์นะ เพราะฉะนั้น อะไร ที่เรา ทำแล้วให้คนที่ เขามีกว่าเรานี่สบายใจมีรู้สึกดีแล้ว เมตตาเราเนี่ยน่าจะทำมากกว่านะบ่าวแจ๊บคิดว่าเราควรทำมากกว่า เนาะ ควรทำมากกว่าแล้วคุณจะได้อะไรดีๆ ได้ความรู้สึกดีๆได้ความสุข ได้ความรัก ได้ความห่วงใย เหมือนดังที่บ่าวแจ๊บได้แล้วนะบอกตรงนะบ่าวแจ๊บได้เยอะนะ มันอาจจะมีไหมคนที่ยังไม่ชอบเราอยู่ก็มีก็มีแต่ ส่วนมากจะเมตตาเราแล้ว เพราะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะลึกๆแล้วคนไทยนั่นน่ะ มีจิตใจเมตตาอยู่แล้วมีความรักมีความห่วงใย ต่อผู้ที่ด้อยกว่าอยู่แล้ว มีความอาทรต่อผู้ที่ด้อยกว่าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่คนไทยไม่ชอบคือคนที่แบบ ยกตนข่มท่านคนที่ไม่รู้บุญคุณคน คนที่ไม่มีสัมมาคารวะไม่มีมารยาทแค่นี้เอง ที่คนไทยเขาไม่ชอบนะ ที่เหลือเนี่ย ใครก็ได้คนไทยรับได้หมด เนาะขอแค่มาดี เท่านั้นเอง เท่านั้นเองจริงอย่าไปเรียกหาคนใดในรูปแบบนี้ก็ขอร้องบอกตรงเลยขอร้อง แล้วก็ขอบอกเนาะ ไม่มีใครกลัวหรอกแล้วก็สิ่งที่มีอ่ะมันเทียบเขาไม่ได้เท่านี้เองเนาะบ่าวแจ๊บก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ประมาณนี้ทุกคนก็คือสิ่งที่เห็นบ่าวแจ๊บเองก็ เป็นเป็นอ่าคลิปที่บ่าวแจ๊บ บอกโอเคเนาะ ในสิ่งที่หนุ่มกัมพูชาคนนี้ทำก็แค่อยากมาเตือนนะมาบอก เพราะว่าแจ๊บเห็นกับตาแล้วล่ะถ้าเรื่องเขี้ยวเล็บ อาวุธยุทโธปกรณ์เห็นกับตามาแล้วเนาะ ว่าประเทศไทยมีขนาดใดนะ ขนาดเห็นแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะ บ่าวแจ๊บเห็นกับตามาส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ก็เหนือกว่าเท่าไรต่อเท่าไรแหละเพียงแต่เพิ่นบ่อวดบ่โชว์เท่านั้นแหละ ฝากไว้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะถือว่า บ่าวแจ๊บหวังเหลือเกินเนาะคนเราเฮาไผก็แล้วแต่อย่าได้ออกมา ป่าเบ่งก้ามดากแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ หูจักอ่อนน้อมถ่อมตนหูจักเพิ่นหูจักเฮาเนาะหูจักเคารพหูจักให้เกียรติ มิตรประเทศ เพื่อนรอบข้างถ้าบ่นับถือเพิ่นเป็นอ้ายเป็นน้องก็ให้ถือเพิ่นเป็นมิตรประเทศ เพิ่นผู้มีบุญคุณ กับแรงงานบอกเท่านี้เนาะทุกคนมื้อนี้คลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บลาทุกคนไปก่อน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความโชคดีสวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเด้อ